เพื่อนๆเรามาดูอีกทีคือฝักหายไปแล้วอะหายไปไหนไม่รู้ อ๋อทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ เนี่ยไม่มีฝักเลย อยากร้องไห้อะ
ดีดีทรี Channel
เนี่ยเพื่อนๆดูสิฝักเขาว่าเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ เป็นตุ่มๆอยู่ข้างในอะค่ะ เห็นไหม โอ๊ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> อยากเห็นเร็วๆอ่ะ อยากให้มันงอกมาเร็ว จริงๆอ่ะเคยได้ฝักเลนต้าอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแบบ ไม่รู้มันหายไปไหนหมดอ่ะ โอ้แต่ว่าได้ก็ได้แบบน้อยอะค่ะ มีครั้งล่าสุดที่ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูไปอะ ก็คือแบบเป็นครั้งที่มีออกดอกพร้อมกันเยอะมากที่สุดตั้งแต่ที่เคยเลี้ยงมาเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันเนอะว่าที่วันนั้นเราผสมเกสรไปอ่ะเขาติดฝักทั้งหมดกี่ต้นกันค่ะ
Several days later.
เพื่อนๆเรามาดูอีกทีคือฝักหายไปแล้วอะหายไปไหนไม่รู้ อ๋อทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ เนี่ยไม่มีฝักเลย อยากร้องไห้อ่ะ อุตส่าห์ได้กับเขามาแล้วฝักหนึ่ง โอ้ หายไปได้ยังไงอ่ะ ทั้งๆที่ฝักมันยังไม่งอกออกมาเลยนะ โอ้ ฮะขอบ่นหน่อยได้ไหมเนี่ย เพื่อนๆต้องระวังเลยนะ เนี่ยดูดิ คือว่าเราอะหาดูจนทั่วแล้วเว้ย มันไม่มี หายไปแล้วอะ หายไปได้ไงไม่รู้งง เนี่ยหาแล้วอะ
เพื่อนๆคะแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้มีการทดลองเนาะ หาอุปกรณ์ที่จะช่วยป้องกันว่าตัวอะไรก็แล้วแต่ที่จะมากินฝักของน้องเลนต้าของเราเนี่ย จะต้อง ทำ mission ไม่ประสบความสำเร็จก็คือไม่สามารถมากินฝักเราได้ และอุปกรณ์ที่เราค้นพบแล้วก็ทดลองแล้วคิดว่ามันใช้ได้อย่างโอเคสำหรับสวนเราก็คือ ทาดา ตะกร้าพลาสติกฟรีจากที่ตลาดสดนั่นเองค่ะ
เพื่อนๆเราดูสิ เราอะต้องเอา เขาเรียกว่าอะไรอะอันนี้เป็น ถาด อ๋อเขาเรียกอันนี้เรียกว่าอะไรอะ ตะกร้าใช่ไหมเออตะกร้า เอาตะกร้าเนี่ยมาครอบต้นเลนต้าของเราเอาไว้ เพราะว่า ไม่งั้นน่ะเดี๋ยวตัวอะไรมากินฝักอีกก็ไม่รู้เว้ย แล้วอันนี้ก็คือเป็นการรีวิวตะกร้าที่เราไว้ใช้กันนก กัน แมลงกันทุกอย่างที่จะมากินฝักของน้องเลนต้านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตะกร้าที่ได้จากที่ตลาดนะคะ เราไปขอเขามาเนาะ ขอแล้วก็เลยได้ฟรีมาค่ะ <coughs> แล้วไซส์เขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ พอดีกับต้นไม้เลย เพราะว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วรูก็แบบค่อนข้างที่จะใหญ่ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก็คือตรงนี้เราก็ผูกเชือกไว้ เนี่ยเป็นเชือกฟางธรรมดาเองนะคะ ให้เขาไม่หลุดออกจากกันเนาะ เวลาใช้งานเนี่ยจะได้ใช้งานได้ง่ายค่ะเพื่อนๆ แล้วก็พอ ในนี้ใช่ไหมก็ปิดฝา มันก็โอเคอยู่นะ ดูสิ ของฟรีอะเนาะ <laughs> แต่ว่า เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าเขาจะมีปัญหาอะไรบ้าง เนื่องจากเขาโดนแดด ไม่ 100% เนาะ เพราะว่าเนี่ยโดนอันเนี้ยพรางแดดให้อีก ดังนั้นในเนี้ยจึงค่อนข้างที่จะชื้นกว่าบริเวณอื่นในโรงเรือนนะคะ เพราะฉะนั้นคือเพื่อนๆต้องคอยสังเกตว่าการรดน้ำเมื่อเทียบกับต้นอื่นๆแล้วว่าจะต้องรดบ่อยขนาดไหนนะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนการรดน้ำใหม่ แล้วก็ในวันที่แบบ สมมติว่าช่วงนั้นน่ะเขาไม่ออกดอกแล้วใช่ปะ เราก็จะไม่ใส่ตะกร้านี้แล้วนะ เราจะพยายามทยอยเอาออกมาตากแดดเหมือนเดิมเนาะ อ๋อ ถ้าเราเก็บฝักเขาหมดแล้วอะเราคิดว่าแบบ สุดท้ายแล้วเราจะเอาเขาออกมาตากแดด เหมือนเดิม ก็คือไม่ใช่ตากแดดความหมายคือว่า จะไม่ใส่ไว้ในตะกร้านี้อะค่ะ ทีนี้มันก็แล้วแต่โรงเรือนของเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าตะกร้าแบบไหนจะเหมาะสมเนอะ แต่ว่า เราทดลองใช้อันนี้เดือนนึงแล้วมันก็โอเคอยู่อะอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับสวนเราเผื่อไปปรับใช้กับ โรงเรือนของเพื่อนๆดูนะคะ มันก็อาจจะเข้ากันได้หรือไม่เข้ากันได้ มันอยู่ที่การทดลองใช้อะเนาะ เพราะโรงเรือนแต่ละคนอย่างที่บอกไปในหลายๆคลิปอะค่ะว่า ลักษณะอุณหภูมิแสงแดดความชื้นก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือ ต้องทดลองดูว่าอันไหนที่เหมาะกับโรงเรือนของเพื่อนๆเนาะ ถือว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียแล้วกันนะคะสำหรับ การทำ ที่ป้องกัน เขาเรียกว่าป้องกันอะไรอะป้องกันสิ่งรบกวน
ทีนี้เราจะมาดูประสิทธิภาพของเจ้าตะกร้าฟรีนี้กันนะคะ ว่าจะสามารถช่วยพิทักษ์ฝักของน้องเลนต้าได้หรือเปล่า เราไปดูผลลัพธ์กันเลย
3 weeks later.
นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ได้ฝักเลนต้าแล้วนะคะ 1 ฝักเนาะ นี่ ก่อนหน้านี้น่าจะโดนตัวอะไรกินไปเยอะเลยแหละ ถึงไม่ได้ฝักเลยอะ งงมาก ผสมไปตั้งเยอะตั้งแยะ นี่ค่ะ ก็ได้ฝักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝักของน้องเลนต้าเนาะ เพื่อนๆจะเห็นว่าฝักเขาจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วเขาจะแทงขึ้นมา เห็นไหม เขาจะแทงขึ้นมาจากลำต้นนะคะ ก็คือเห็นชัดเลยแหละ ถ้าติดฝักอะ เนาะ แล้วก็ถ้าฝักเขาสุกเนี่ยจะเป็นสีแดง จริงๆ <laughs> จริงๆเนี่ยดึงขึ้นมาได้เลยนะคะ โอ้ย โอ๊ย <laughs> ดึงลำบากเดี๋ยวแป๊บนึงเราไปเอา forceps มาคีบก่อนขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้ก็คือฝักนะคะ ฝักเขาจะเป็นสีแดงเนี่ย จริงๆไม่ต้องใช้แรงเลยนะเอาออกได้เลยชเวมเนี่ยค่ะ เอาออกมาได้เลยเนี่ยก็คือฝักของน้องเลนต้านะคะ ฝักเขาจะมีความเป็นสีแดงนะ เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นได้แบบง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนรูตรงนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะ เพราะว่า เดี๋ยวพอนานๆไปอะค่ะ ขนเขาก็จะแบบแทรก ขอวางไว้ตรงนี้กันนะ ขนเขาก็จะแทรกเนี่ยค่ะ แล้วก็ปิดรูไปเองเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆหนาขึ้นหนาขึ้น แล้วก็ปิดรูตรงนี้ไปเองนะคะ ดูสิ ปีนี้เราอุตส่าห์ดอกออกตั้งเยอะนะ แต่แบบโดนตัวอะไรไม่รู้กินไปหมดเลยอะ <laughs> โอ้เศร้า แต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เรามีวิธีป้องกันแหละ แต่เราก็ไม่แน่ใจนะว่าผลกระทบของการที่ใช้ ตะกร้าอันเนี้ยค่ะ จะมียังไงบ้าง เพราะว่านี่เพิ่งใช้มาแค่แบบ2เดือนเดียวเองอะประมาณเดือนเดียว เพราะฉะนั้นน่ะ ยังไม่รู้ว่าใช้แล้วมันจะทำให้ต้นไม้เป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาคอยอัปเดตให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ ส่วนพอเราได้ฝักแล้วค่ะ เห็นไหมคะ สีแดงนะ แล้วก็เอาเขาไปเพาะได้เลย นี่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  เอาไปเพาะให้เป็นน้องเลนต้าน้อยนะคะ
ค่ะเพื่อนๆแล้วถ้าเพื่อนๆลืมเก็บฝักน้องเลนต้านะคะ จากฝักสีแดงอะค่ะ เขาจะเปลี่ยนกลายเป็นฝักสีน้ำตาลแห้งๆแบบในภาพนี้นะคะ เพราะด้วยความที่ว่าคือมันแห้งแล้วอะเนาะ เพราะว่าเก็บช้าเกินไป แต่ว่าก็สามารถเอาไปเพาะเมล็ดได้ปกตินั่นเองค่ะ
นี่ค่ะ พอเขาไปเพาะเมล็ดนะคะ เขาก็จะโตมาเป็นแบบนี้เนาะ2 พอตนี้ก็คือเป็นไม้เลนต้าที่เพาะเมล็ดนะคะ ไซส์เขาก็เริ่มใหญ่แล้วแหละ ก็เริ่มที่จะแยกได้แล้ว แต่ว่า ตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีที่อ่ะ ก็เลยเดี๋ยวเลี้ยงไว้ในนี้ก่อนแล้วกัน เนี่ยนะคะ ก็คือที่ สวน DDT เพาะเมล็ดออกมาได้นะคะ
ค่ะ แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ จาก DDT ก็ถ้าเพื่อนๆน่ะ คนไหนที่มีประสบการณ์เหมือนกับ ส่วนของ DDT นะคะ ก็คืออยู่ดีๆฝักน้องเลนต้าหายไปเนี่ย มาเล่าประสบการณ์กันให้ฟังบ้างนะว่ามีวิธีการป้องกันยังไงบ้าง หรือว่าถ้าเพื่อนๆรู้ว่าสาเหตุที่ฝักหายอ่ะ มันเกิดจากอะไรได้บ้างอ่ะ มาพิมพ์เม้นต์บอกกันบ้างนะ เผื่อว่าจะเป็นไอเดียให้กับสวนของ DDT แล้วก็กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเนี่ย ได้มีไอเดียในการไปพิทักษ์ฝักของน้องเลนต้าของที่สวนของตัวเองกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ ขอคนละ1 subscribe ได้ไหม นะเพื่อนๆ ขอคนละ1 subscribe ค่ะ นะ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 กดให้กับ DDT Channel หน่อย แล้วก็กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ